ไตเสื่อมมีอาการท้องอืดทำยังไงดี เดี๋ยววันนี้มาฟังกันครับ สวัสดีครับสุขภาพดีๆกับตี้ธนเวชนะครับ ก็วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงอาการท้องอืดนะครับในผู้ป่วยไตเสื่อมกันนะครับ ว่าจะทำยังไงได้บ้างนะครับ อันดับแรกนะครับก็คือต้องหลีกเลี่ยงในเรื่องของการรับประทานอาหารมื้อละเยอะๆนะครับ เพราะต้องเข้าใจด้วยนะครับว่าถ้าเกิดเรารับประทานอาหารเข้ามามากๆ แล้วกระเพาะมันย่อยไม่ทันเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดอาการท้องอืดท้องเฟ้อได้นะครับ เพราะฉะนั้นให้หลีกเลี่ยงในเรื่องของการรับประทานอาหารในปริมาณมากๆนะครับ2นะครับก็คือเดินนะครับเดินบ่อยๆนะครับเพื่อที่จะช่วยในเรื่องของการกระตุ้นลำไส้นะครับ เพราะว่าณปัจจุบันเนี่ยหลายๆท่านนะครับก็คือส่วนใหญ่อาจจะนั่งทำงานนะครับหรือว่าไม่ค่อยได้ขยับตัวนะครับก็อาจจะทำให้เกิดในเรื่องของการท้องอืดหรือว่าท้องเฟ้อได้นะครับ3นะครับก็คือเลือกรับประทานอาหารอ่อนๆนะครับย่อยง่ายนะครับ เพราะว่าถ้าเรารับประทานอาหารที่ย่อยยากๆเข้ามาแล้วเนี่ยมันอาจจะทำให้เกิดอาการท้องอืดได้นะครับ4นะครับก็คือรับประทานยาแก้ท้องอืดนะครับแต่ว่าในกรณีของผู้ป่วยไตเนี่ยต้องแนะนำว่าควรที่จะอยู่ในการดูแลของแพทย์ด้วยนะครับไม่ควรที่จะไปซื้อยาแก้ท้องอืดมารับประทานเองนะครับก็อาจจะส่งผลถึงไตได้นะครับเป็นยังไงบ้างครับในเรื่องของ4เทคนิคนะครับสำหรับอาการท้องอืดในผู้ป่วยไตนะครับได้ผลยังไงนะครับก็สามารถพิมพ์เข้ามาสอบถามที่เพิ่มเติมได้เลยนะครับตามคำเรียกร้องนะครับมาแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับคู่มือในเรื่องของการคุมอาหารสำหรับผู้ป่วยไตเสื่อมนะครับดูคู่มือกินตามไตได้เลยนะครับในตัวหนังสือนะครับก็จะมีเมนูนะครับอาหารคาวนะครับทั้งหมด25เมนูนะครับแล้วก็จะมีเมนูอาหารหวานนะครับทั้งหมดอีก10เมนูนะครับก็สำหรับใครที่สนใจนะครับก็สามารถพิมพ์สั่งซื้อเข้ามาได้ที่ด้านล่างเลยนะครับว่าสนใจในเรื่องของการสั่งซื้อนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีทีมงานนะครับมาตอบให้นะครับว่าวิธีการสั่งซื้อได้ยังไงนะครับ